หลวงปู่สิน วัดละหารใหญ่ จังหวัดระยอง หลวงปู่แก้ว สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพร เขาไม้แก้ว ปราจีนบุรี เมื่อวันพุธที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา หลวงปู่แก้ว สุทธิยาโน สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพร เขาไม้แก้ว ปราจีนบุรี เดินทางมาจากสำนักสงฆ์ มากราบพระผู้ใหญ่ หลวงปู่สิน วัดละหารใหญ่ จังหวัดระยอง เพื่อน้อมกราบถึงคุณบารมีและสุขภาพร่างกาย หลวงปู่สินท่านกล่าวว่าถ้าเราสังขารไม่ไหว ก็ให้เลือกปฏิบัติในสิ่งที่ควร เรารู้ตัวว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี นี่แหละสงฆ์ บทสนทนาบางส่วน หลวงปู่สินกล่าวถึงกิจวัตรพึงปฏิบัติของพระสงฆ์ที่พึงปฏิบัติ หนึ่ง บิณฑบาต สอง กวาดลานวัด ข้อนี้สำคัญ มันทำให้สะอาด สาม ปลงอาบัติ สี่ ทำวัดสวดมนต์เจริญภาวนา ห้า พิจารณาปัญจเวกขณะ หก อุปถากอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ็ด บริหารขันธ์สิ่งของและร่างกาย แปด ศึกษาธรรมวินัย เก้า ใส่ใจในกิจสงฆ์ สิบ ดำรงตนให้น่ากราบไหว้ ลำดับสุดท้ายท่านสนทนาสารทุกข์สุขดิบ สอบถามถึงสุขภาพ การฉัน การทำกิจต่างๆ ให้สุขภาพดี วิธีรักษาธาตุขันธ์ให้ดำรงต่อไป เป็นร่มโพล่มไทรแด่พระพุทธศาสนา สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจโปเต้ระยอง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หก เจ็ด สอง สอง หก